สวัสดีค่ะ เป็นคลิปที่ 2 แล้วนะคะสำหรับ Favorite นะคะ ประจำปี 2021 นะคะ คลิปแรกนะคะจะเป็นหมวดหมู่ของ Makeup ใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะ อย่าลืมไปติดตามกันได้สำหรับวันนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่ของ Skin Care นะคะ ครีมบำรุงผิวทั้งหมด การล้างหน้าวันนี้ปีนี้น้ำเลือกมา 2 ตัวนะคะ แล้วราคาถูกมากๆนะคะ อยากปรบมือให้ตัวเองมากๆเลยนะคะ ที่หาของถูกและดีขนาดนี้มาได้ ทาดา ตัวนี้เป็น Matsukiyo Cleansing Oil นะคะ เป็น cleansing oil ที่ดี มากๆ มันดีจริงๆ ตัวนี้เป็น cleansing oil ราคา 159 บาท ขนาดทันทัน 250 ml อ่ะทุกคนหาซื้อได้ที่ร้านมัตสึโมโตะนะคะ ตัว oil เนี่ย เวลาเรากดมาแค่ปั๊มนิดๆนะคะ น้ำก็จะนวดวนทั่วหน้า ใครที่หน้ามันแล้วกลัวว่าใช้ oil แล้วมันจะมันไปอีก บางทีคุณอาจจะเข้าใจผิดอยู่เพราะ oil เนี่ยมันจะช่วยปรับ balance ให้ผิวเนี่ยเห็นว่าเอ้ยเรามีน้ำมันหล่อเลี้ยงผิวละ นะคะ มันจะไม่ได้เกิดการผลิตน้ำมันจน over เกินไปนะคะ ก็จะช่วยปรับ balance ให้ผิวด้วย ซึ่งการใช้ oil มันจะเป็นการกระตุ้นนะคะ การไหลเวียนของผิวด้วยนะคะ และลดการใช้สำลีที่จะเป็นขยะ 2 สำลีอาจจะระคายเคืองผิวคุณได้ ถ้าเกิดว่าเราแบบรูดแรงไปหน่อยนะคะ มันก็จะเป็นการเสียดสีกับผิวนะคะ ดังนั้น oil ค่ะ มันก็จะเป็นเนื้อ oil กับมือของเรานะคะ ที่จะนวดล้างบนใบหน้า ตัวนี้ เหมือนมาขายของเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเรามารีวิว เราไม่ได้เงินสักบาทจริงๆ ในนี้ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆเลย เป็นตังของเราล้วนๆ และเป็นความคิดเห็นของเราล้วนๆทำไมรีวิวเหมือนขายของกู อ่ะ ต่อ ถึงไหนละ ลืมเลย oil และ balm เนาะ พวก balm อะไรเงี้ย ที่เป็น cleansing น้ำรู้สึกว่าการใช้ของประเภทเนี้ย ล้างเสร็จหน้านุ่มมาก ไม่เชื่อลอง ต่อด้วยเจลล้างหน้า ซึ่งตัวนี้ไม่พูดเยอะนะคะ favorite ทุกปี ตัวนี้เป็น Simple Micellar Facial Gel Wash สำหรับเจลล้างหน้านะคะของ Simple น้ำชอบทุกสูตร ซึ่งมันดีทุกสูตรเลยทุกคน และราคานะคะ 200 กว่าบาทในปริมาณ 150 ml ถูกมาก หาซื้อได้ร้านวสันต์ทั่วไปนะคะ หรือใครหาซื้อไม่เจอนะคะ น้ำแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ให้นะคะ ไปตามออนไลน์ได้เลย แนะนำนะคะสำหรับใครที่มองหาเจลล้างหน้าที่ล้างแล้วหน้าไม่เอี๊ยด แต่ล้างแล้วสะอาด ขั้นตอนในการบำรุงผิวนะคะ หลังจากที่น้ำล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าปีที่แล้วหรือว่าต้นปีเนี่ยน้ำจะตามด้วยน้ำตบของฮาดะระบบนะคะ ขวดสีทอง แต่ว่าหลังจากที่ฮาดะระบบหมดนะคะ บวกกับน้ำไปเจอSULWHASOO ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น First Care Serum ตัวนี้นะคะ ลดราคานะคะ ก็เลยเหมามาค่ะ เพราะตอนนั้นเหมือนซื้อ 3 ชิ้นได้ในราคาที่ประหยัดมากๆเลยนะคะ แต่จำราคาไม่ได้แล้วนะคะ ตัวนี้ก็ใช้มาเป็นขวดที่ 2 แล้วนะคะ ซึ่งก่อนหน้านั้นตอนที่เขาออกมาใหม่ๆค่ะจำได้ว่าตัวเองก็ไปซื้อกับเขาเหมือนกัน แล้วก็ใช้ ตอนนั้นก็รู้สึกชอบแต่ไม่ได้ซื้อต่อเนื่องนะคะ พอลดราคานะคะ ก็ลองกลับมาใช้อีก ปรากฏว่าชอบมากๆเลยนะคะ หลังล้างหน้านะก็จะกดตัวนี้เลย มันเป็นเนื้อ essence พอมันเป็นเนื้อ essence ที่เบาบางมันรู้สึกว่า หลังจากที่เราล้างหน้าแล้วมันรู้สึกตึงๆ ตัวนี้คือแบบช่วยปลอบประโลมผิวนะคะ แล้วก็เหมือนปรับสภาพผิวให้เวลาเราทาครีมแล้วมันไม่หนึบหน้านะคะสรรพคุณของมันก็คือสามารถ ปรับสภาพผิวนะคะ ลดเลือนริ้วรอยนะคะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื่นนะคะ ช่วยให้ผิวแข็งแรงนะคะ ถัดมานะคะ หลังจากที่น้ำลง First Care Serum แล้วนะคะ ในช่วงเช้าน้ำจะตามด้วยตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็น DRUNK Elephant นะคะ ตัวนี้เป็น Protini Peptide Cream นะคะ กระปุกสีเขียวแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นครีมที่หาซื้อได้ใน Sephora นะคะ เป็นแบรนด์สัญชาติอเมริกาที่น้ำดูรีวิวฝรั่งรวมถึงรีวิวของคนไทยหลายคนที่ตื่นเต้นกับตัวนี้แบรนด์นี้มากๆเลยนะคะ เพราะครีมตัวนี้นะคะ ผลลัพธ์เขามีงานวิจัยมารองรับ รวมถึงใช้สารสกัดที่มันน่าเชื่อถือนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นครีมที่เป็นโปรตีนนะคะ ช่วยซ่อมแซมผิวนะคะ ให้ผิวกลับมาแข็งแรง ให้ผิวเนียนเรียบแล้วก็ firm กระชับมากยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนั้นยังให้ความชุ่มชื่นแล้วก็ช่วยลดเลือนริ้วรอยอีกด้วยนะคะ หลังจากที่น้ำใช้น้ำก็รู้สึก happy เพราะว่าเนื้อเจลของเขาอะน้ำมองว่ามันใช้และเหมาะมันเหมาะกับทุกสภาพผิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผิวบอบบางแพ้ง่าย ผิวมัน ผิวแห้งนะคะ ใช้ตัวนี้ได้เลย ซึ่งน้ำใช้ตัวนี้ตอนเช้านะคะ หลังจากที่ใช้ essence ก็ตามด้วยตัวนี้รู้สึกประทับใจ เพราะว่ามัน ไม่ทำให้หน้ามันระหว่างวัน ตัวนี้ราคาอาจจะแรงหน่อยนะคะ แต่ว่าน้ำใช้แล้วน้ำรู้สึกว่าเห็นผลจริงๆ แล้วส่วนตัวใช้ก็รู้สึกชอบนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ผิวแห้งมากๆนะคะ แห้งแบบแห้งจริงๆอ่ะ ตัวนี้อาจจะเอาไม่อยู่นะคะ นอกจากลงตัวนี้แล้วอาจจะต้องหาครีมที่ให้ความชุ่มชื้นลงทับอีกนิดนึง แต่สำหรับน้ำนะคะ เป็นผิวแห้งกึ่งไปทางผสมนะคะก็ยังรู้สึกว่าตัวนี้ยังให้ความชุ่มชื้นได้ในระดับที่โอเคเลย แต่ถ้ากลางคืนเนี่ยน้ำจะรู้สึกว่าน้ำต้องการความแบบ หนึบความ ชุ่มชื้นมากกว่านี้นะคะ น้ำก็เลยทาตัวนี้เฉพาะกลางวัน และสำหรับใครที่มีผิวแห้งมากๆนะคะ หรือว่าเป็นคนผิวผสมอยากได้ลุคที่dewy ฉ่ำ glow นิดๆนะคะ น้ำแนะนำตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็น TATCHA The Dewy Skin Cream ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ ดูรีวิวมานะคะ แล้วก็ไปซื้อตามนะคะ ตัวนี้ใช้แล้วประทับใจมากๆ ข้อหนึ่งเลยเนี่ยแพ็กเกจคือแบบ คือดูในกล้องอาจจะดูแบบอะไรอะแต่พอได้จับจริงกระปุกเขาคือมีน้ำหนักมากนะคะ แพ็กเกจคือแบบแน่น แล้วก็จะมีช้อนนะคะ เสียบ ตรง หัวตรงนี้ใช้เสร็จนะคะ ก็สามารถเสียบกลับเข้าไปในกระปุกแบบนี้ได้เลยนะคะ เนื้อครีมนะคะ จะเป็นสีม่วงๆแบบนี้ กลิ่น จะบอกว่ากลิ่นคือหอมมากน้ำชอบกลิ่นของ TATCHA มากๆเลยชอบแบบ กลิ่นคือดีอ่ะ กลิ่นจะออกแนวสมุนไพรที่หอมๆหน่อยนะคะถ้าใคร sensitive เรื่องกลิ่นเนี่ยอาจจะไปดมก่อนที่เคาน์เตอร์ Sephora ได้นะคะสำหรับน้ำเราเวลาใช้รู้สึกเพลิดเพลินมากสำหรับตัวนี้นะคะมันจะเป็นเนื้อครีมที่เวลาตักค่ะมันจะดูหนักแน่นนะคะแต่ว่าเวลาทาไปที่ผิวอ่ะมันค่อยๆแปลงสภาพให้มันเกลี่ยลื่นง่ายมากคือเป็นครีมที่ ทำเนื้อสัมผัสออกมาได้ดีมากนะคะเวลาเกลี่ยเขาเนี่ยเวลาแบบทาทั่วทั้งหน้าคือมันเกลี่ยง่ายมากแล้วหลังจากนั้นนะคะผิวของคุณจะ glow มากจะดูฉ่ำจะดู dewy มากนะคะแล้วมันไม่รู้สึกหนึบหรือเหนอะหนะนะสำหรับตัวนี้นะคะส่วนประกอบหลักๆก็จะเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะใครที่ผิวแห้งอะไรอย่างเงี้ยลองแนะนำตัวนี้นะคะใช้ดีมากๆเลยค่ะครีมกันแดดเนี่ยน้ำขอยกมา2ตัวนะคะเป็นครีมกันแดดที่ชอบมากๆเลยนะคะปีนี้นะคะขอยกให้2ตัวนี้นะคะขอราคาถูกๆเลยใช้ได้แบบสบายใจเลยนะคะตัวนี้จะเป็น Canmake นะคะ SPF 50 นะคะตัวนี้จะเป็นเนื้อ Makeup base สีเหลืองๆนะคะเวลาทานี่เกลี่ยง่ายมากแล้วกันแดดคือดีมากราคานี่ใช้แล้วสบายใจใช้ได้ทุกวันนะคะ กันแดดสูตรที่น้ำเลือกมานะคะมันจะช่วยปรับ tone up สีผิวของเราให้สว่างขึ้นดังนั้นวันไหนที่น้ำอยู่บ้านสบายๆนะคะน้ำก็จะใช้เป็นตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะคะก็จะเป็นกันแดดที่น้ำได้รีวิวลงไปในเพจของน้ำแล้วนะคะถ้าใครยังไม่ได้ติดตามเพจนะคะก็กดเข้าไปได้ที่เพจ Facebook ของน้ำนีน่าบิวตี้นะคะไปดูกันได้เลยเพราะว่าน้ำจะมีสกินแคร์อะไรที่แบบลองใช้แล้วก็ลงรีวิวเรื่อยๆนะคะต่อมานะคะก็จะเป็นตัวนี้ SUPERGOOP PLAY นะคะเป็นกันแดดที่ใช้ได้ทุกๆวันอีกเหมือนกันตัวนี้ SPF 50นะคะกัน UVA UVB ได้หมดนะคะก็เป็นกันแดดที่เวลาใช้น้ำรู้สึกว่ามันให้การป้องกันที่ค่อนข้างดีนะคะใครที่ออกแดดแล้วผิวแดงไวนะคะผิวแบบโดนนิดนึงแดงอะไรเงี้ยลองใช้ตัวนี้นะรู้สึกว่าที่ใช้แล้วมันรู้สึกประทับใจครีมช่วงเช้าหมดไปแล้วนะคะขอมาต่อกันที่ครีมช่วงกลางคืนนะคะสำหรับกลางคืนหลังจากล้างหน้าเสร็จ ขอบอกก่อนว่ากลางคืนน้ำก็ใช้ตัวนี้ด้วยนะคะ First Care Serum ยังใช้อยู่แต่วันไหนที่น้ำใช้ตัวนี้น้ำจะไม่ได้ใช้ First Care ตัวนี้นะคะก็เว้นตัวนี้ไปแล้ว ลงตัวนี้ก่อนแทนนะคะตัวนี้จะเป็นของ Sephora นะคะเป็น BHA PHA นะคะ 6% นะคะเป็นเซรั่มที่ทำงานใกล้เคียงกับ AHA นะคะแต่ว่ามันจะอ่อนโยนกว่านะคะแล้วก็ผลัดเซลล์ผิวได้ลึกกว่า นะคะสำหรับตัวนี้แนะนำสำหรับใครที่มีผิวมัน หรือว่าใครอยากที่จะผลัดเซลล์ผิวหน้าอย่างอ่อนโยนนะคะ ก็แนะนำตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้หลังจากที่ใช้แล้วเนี่ยผิวเรานะคะก็จะค่อยๆกระชับ หมายถึงรูขุมขนนะกระชับแล้วก็การอุดตันก็จะลดลง เป็นเซรั่มที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะ ให้ความชุ่มชื้นน้ำจะใช้กลางคืน และอาทิตย์หนึ่งเนี่ยน้ำก็ใช้ประมาณแบบ 3-4 วันนะคะ ไม่ได้ใช้ทุกวัน หลังจากที่ลงเซรั่มเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำก็จะตามด้วยครีมบำรุงผิวนะคะ ขอเริ่มจากราคาเบาๆ ไม่แรงแต่ว่าคุณภาพดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นมอยเจอไรเซอร์ของศรีจันทร์นะคะ เป็นเจลครีมนะคะ กระปุกสีฟ้าๆแบบนี้เลยนะคะ น้ำเจอตัวนี้จากการดูไลฟ์สดพิมรี่พายขายทุกอย่างนะคะ ก็ดูแบบจะรอ F ของ พิมรี่พายก็แนะนำว่ามันดีมากๆ ดีกว่าลาเนส แล้วก็มีอยู่ช่วงนึง พิมก็ทาให้ดูแล้วก็รู้สึกพอทาแล้วแบบผิวมัน glow มาก แล้วก็รู้สึกว่ากระปุก 350 จ้ากระปุก 350 จริงๆ ตัวนี้ขนาด 50 ml นะคะ รู้สึกโอ้ถูกมากใช้ได้แบบคุ้มเลย ตัวนี้สามารถทาได้ทั้งกลางวันกลางคืนนะคะ แต่ว่าสำหรับน้ำเอามาทากลางคืน ตัวนี้ให้ความชุ่มชื้นดีมากๆเลยนะคะ เป็นเนื้อเจลใสๆ ไม่มีกลิ่นนะคะ เรียกได้ว่ามันเป็น glow แบบขั้นฉ่ำเลยอะคุณ ตัวนี้น้ำจะยังรู้สึกว่าหลังทามันจะให้ความรู้สึกที่ยังหนึบๆอยู่ยังให้ความแบบไม่ได้หายไปเลยเหมือนเจลอื่นๆทั่วไปที่พอทาปุ๊บมันหายไปเลย แต่ตัวนี้นะคะมันยังหนึบๆยังรู้สึกว่าให้ความชุ่มชื้นที่ยาวนานมากๆนะคะ แต่หนึบๆของน้ำมันไม่ได้แบบเป็นหนึบที่มันเหนียวเหนอะหนะนะคะ แต่มันจะรู้สึกเอ้ย feel มันยังอยู่บนผิวหน้าเราอยู่ เวลาเรานอนห้องแอร์คือแบบโอ้สบายมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวที่ใช้ดีมากๆนะคะ แนะนำค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะเป็น Yves Rocher Anti-Age Global นะคะ ครีมลดริ้วรอยกระปุกสีขาวนะคะ เนื้อของเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อสีขาวข้นนะคะ แล้วก็เนื้อสัมผัสเนี่ยจะให้ความรู้สึกเป็นเนื้อมูสมูสนะคะ เวลาทาก็จะ แห้งสบายผิวไปเลยนะคะ ผิวเนี่ยเวลาทาเนี่ยจะไม่เหลือความ ฉ่ำเงาเลยนั้น ผิวมันจะเป็นลื่นๆ แล้วก็เนื้อ matte ไปเลยนะคะ แห้งสบายมากๆ เวลาน้ำใช้ไปสักพักเนี่ย คือช่วงแรกๆบอกเลยนะว่าไม่ได้ตื่นเต้นอะไร แต่ใช้ไปสักพักรู้สึกว่ามันเห็นผลประทับใจมากๆนะคะ ตัวนี้ ที่บอกเลยก็คือ ผิวว่ามันดูเรียบเนียนยิ่งขึ้น รูขุมขนกระชับนะคะ เราก็รู้สึกว่าผิวแข็งแรง จริงๆ อันนี้รู้สึกว่าใช้แล้วมันดีใช้แล้วประทับใจ แล้วสารสกัดของเขานะคะ ก็เป็นแบรนด์ที่ ส่วนผสมหลักก็มาจากธรรมชาติอยู่แล้วนะคะสำหรับใครที่อยากลองครีมลดริ้วรอยนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็น Night Treatment Cream เป็นครีมวิตามิน A นะคะของ Dr. Different ตัวนี้เป็นวิตามิน A ที่มาจากเกาหลีนะคะ เป็นแบรนด์ของเกาหลี เป็นครีมวิตามิน A ที่ช่วงแรกๆที่ น้ำเคยรีวิวว่าน้ำใช้แล้วแบบอาจจะตื่นเต้นใช้เยอะไปหน่อยนะคะ หลังจากนั้นเหมือนหน้ามันแดงแล้วมันดูบวมๆนะคะ แต่ทีนี้พอหลังจากปรับตัวได้นะคะ ลองลดปริมาณลงไม่ใช้เยอะจนเกินไปนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มต้นใช้พวกวิตามิน A นะคะ ไม่ได้ใช้ทุกวันนะคะ ใช้กลางคืน ใช้อาทิตย์หนึ่งประมาณ 3 วันนะคะ ซึ่งวิตามิน A ก็เป็นที่รู้กันว่าช่วยลดเลือนริ้วรอยนะคะสำหรับตัวนี้ที่น้ำใช้เนี่ยสิ่งที่ใช้แล้วรู้สึกประทับใจเลยก็คือรูขุมขนมันกระชับนะคะ แล้วพวกริ้วรอยเส้นเล็กๆเนี่ยมันลดเลือนจริงๆค่ะ ถัดมาค่ะ เป็น oil นะคะ เป็น oil ที่น้ำประทับใจมากๆเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็น oil ของ Kora นะคะ เป็น Noni Glow Face Oil นะคะสำหรับเนื้อ oil นะคะ น้ำใช้ 1-2 หยดนะคะ ก็ทาได้ทั่วหน้านะคะ แล้วแห้งสบายไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ให้ความชุ่มชื้นลดเลือนริ้วรอยนะคะสำหรับตัวนี้ใช้ดีมากๆเลยวันไหนที่ต้องการความชุ่มชื้นนะคะ น้ำก็จะทาตัวนี้ แล้วก็ตามด้วยครีม เวลาใช้ครีมเสร็จนะคะ น้ำก็จะมีตัวนี้คือทุกคนใช้ดีมากๆเลยนะคะ ไปดูพวกรีวิวฝรั่งก็จะแบบมีแบบ วิธีใช้คือเวลาเราทาครีมไปกลางคืนนะคะ แล้วหินตัวเนี้ยมันจะเย็น แล้วพอเรานวดนี่คือแบบโอ๊ยมันคือแบบสบาย แล้วตัวเนี้ยก็จะช่วย กระตุ้นการไหลเวียนของผิว เอ๊ะ ไม่ใช่ เพลินเกิน ตัวนี้นะคะมันก็จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดนะคะทำให้เลือดลมเนี่ยที่วิ่งเข้ามาดูแลผิวเราเนี่ยมันวิ่งได้ดีขึ้น ระบบไหลเวียนดีขึ้น ระบบน้ำลงน้ำเหลืองอะไรเงี้ยมันดีขึ้น ผิวก็จะดูแบบเปล่งปลั่งสดใสนะคะ น้ำก็จะหลังจากที่ทาครีมทา oil เสร็จน้ำก็จะเนี่ยวนๆไปคือมันรู้สึกดีมากๆ มันจะแบบว่า feel มันเย็นๆนะคะ ถ้าเป็นตัวใหญ่คือแพงมาก 1,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาทนะคะ ถ้าเป็นตัวใหญ่ น้ำซื้อที่ Sephora นะ แต่ตัวนี้ก็เป็นตัวเล็กที่ร้าน Sephora เขาจัดเซต ซึ่งเซตหนึ่งมันจะมีตัวนี้ 1 ตัวนะคะ แล้วก็มีเจลให้ความชุ่มชื้นนะคะ มา 1 หลอดกับอีก 1 กระปุกเล็กๆ ซึ่ง 2 ตัวนั้นน้ำลองใช้แล้วน้ำก็รู้สึกเฉยๆนะไม่ค่อยได้ใช้ ก็จะมาใช้ตัวนี้ ตัวนี้เป็นคริสสานะคะ ที่หลงมาในหมวดหมู่ของสกินแคร์นะคะ ตัวนี้ที่เอามาเพราะว่าจริงๆอ่ะน้ำจะทำอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปที่เป็น favorite ที่เกี่ยวกับวิตามินนะคะ แต่ว่าพอมานั่งดูแล้วเนี่ยวิตามินนะคะ พวกแบรนด์น้ำจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ แต่ที่น้ำจะกินเป็นประจำคือวิตามินยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แต่เป็นวิตามินรวม 1 เม็ด ตัวที่ 2 น้ำก็จะเป็นแคลเซียม ซึ่งแคลเซียมน่ะน้ำดูสูตรจากหนังสือก็พยายามหาแคลเซียมที่มี แคลเซียมและแมกนีเซียมเป็นส่วนผสมคู่กันอยู่ในนั้นนะคะ สัดส่วนก็ 50-50 หรือจะ 60-40 ก็ได้ แล้วก็ที่กินบ่อยๆนะคะ มีวิตามินรวมไปแล้วเนาะ มีแคลเซียม ถัดมานะคะ ก็จะเป็นวิตามินซี หลักๆก็จะกินประมาณนี้เลย ทีนี้ที่กินทุกวันแล้วก็กินของคริสสาเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้นะคะ คริสสาตัวนี้มันจะเป็นผงผักไฟเบอร์นะคะ สาเหตุที่กินเป็นประจำคืออันนี้กินจริงๆด้วยความสัตย์จริงนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นของแบรนด์ของน้องสาว ก็น้องสาวทำมาเพื่อแบบคนแบบน้ำเนี่ยแหละ ก็คือไม่ค่อยชอบกินผักเท่าไหร่ คือกินได้แต่ว่าไม่ได้ prefer ที่จำเป็นที่จะต้องกินทุกมื้อ จะเป็นสายชอบกินแบบเนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเป็นแบบท้องผูกง่าย ดังนั้นน้ำก็จะกินผักเสริมทุกๆวัน ตัวนี้นะคะ กินวันละ2ช้อนชา ตัวนี้หลักๆเป็นสารสกัดจากผักและผลไม้นะคะ โดยหลักเนี่ยจะเป็นผักนะคะ แล้วก็ mix ผลไม้ให้มันมีรสชาติที่ทานง่ายอร่อย เป็นผงผักที่ชงน้ำแล้วก็ดื่มนะคะ หรือจะโรยพวกข้าวโยเกิร์ตขนมอะไรอย่างงี้ก็ได้ แต่น้ำจะผสมน้ำดื่ม ผักตัวนี้นะคะ มันจะไม่หลักๆ มันจะไม่ได้ได้แค่ไฟเบอร์ ผักเนี่ยคุณจะได้พวกวิตามินแร่ธาตุอะไรอีกมากมายที่ได้จากผักแล้วก็ผลไม้ แล้วรวมถึงก็ยังได้ไฟเบอร์จากผักด้วยนะคะ ใครอยากลองนะคะ เดี๋ยวน้ำจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างอีกเช่นกันนะคะ ก็แนะนำสำหรับใครที่อยากบำรุงสุขภาพหรืออยากซื้อให้พ่อกับแม่ทานนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวที่แนะนำค่ะสำหรับวันนี้หมดแล้วสำหรับหมวดสกินแคร์นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิป Makeup นะคะ บอกเลยว่าดีมากๆ อย่าลืมติดตามนะคะ น้ำมองว่าไม่ใช่สูตรนี้สูตรเดียวของเซฟของ น้ำมองว่าไม่ใช่แค่สูตรนี้สูตร อะไร โอ๊ยทำไมฉันพูดไม่ได้สักที อ่ะต่อ ถึงไหนละลืมเลย เหมือนมาขายของเดี๋ยวก่อนเรามารีวิว